โอเค ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามเอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมมาสโตะโอกาฮาชิ
แล้วผมวิทเคครับ
ครับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ
เปิดขวดนั่งคุย episode เท่าไหร่วะ
<laughs> ไม่จำ episode เลย วันนี้ episode ที่ สิบหก แล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ
โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับคุณมาสโตะสัปดาห์ที่ผ่านมามีงานไอดอลเต็มไปหมดเลย
อย่าอย่า อย่าอย่าถามกูนะว่ากูเพิ่งเลื่อนดูเมื่อกี้ <laughs> เออก็เราเราก็มีโอกาสนะครับ ว่ามันมีสองงานชนกันพอดีอะเนาะก็เลย
ครับครับ
จำเป็นต้องแยกกันเพื่อที่จะไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ในช่องเรา
ใช่ครับ
เนาะ
ก็ผมก็ไปงาน Road Show นะครับของ BNK48 แล้วก็ CGM48 ที่เซ็นทรัล Ayutthaya ครับ
ครับผมส่วนตัวผมนั้นก็ไปอ่า Japan EXPO Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับ at centralwOrld นั่นเองเนาะ
อ๋อครับ
ก็เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำ <laughs> นะฮะชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยฝนตก
ใช่ ฝนตกเหรอครับคุณมาสโตะไปวันไหนครับ มี Japan Expo เรียกจะมีสามวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีมีสามวันเนาะเราตอนตอนช่วงวันเย็นเย็นวันแรกมั้งก็เลยมีมี expert ออกมาแบบมีข่าวด่วนที่ผมทำคลิปลงไปอะนะที่ว่ามีวงไอดอล
อ๋อ
ยกเลิกกันในวันแรกเลยในสามวันผมก็ไปวันที่สองใช่น่าเสียดาย
น่าเสียดายครับ เสียดายเสียดายทั้งร้านไอดอลทั้งอะไรนะ
ทั้งสเวต
ซิเกตไอ้สเปซิกทีนอ่า
Secret ไม่มีแล้วครับใจเย็นนะ
ผมน่าเสียดายอ่าเขาเขามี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 
เออเป็นเป็น Secret เอ่อ Family เนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ ประมาณนั้นก็ผมไปวันที่สองครับ
อ๋อไปวันเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่วันเสาร์เนาะ
แล้วเป็นไงบ้างครับมาตรการการเข้างานอะไรต่าง
ก็ค่อนข้างเข้มข้นเนาะว่ามาตรการของเขาคือจะให้ตรวจ เอ ที เค ก่อนแล้วก็เอาผลที่ตรวจไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงไปยืนยันหน้างานทีนี้ตัวจะว่าไงดีอะการเข้างานอะมันมันไม่ได้มีประตูกั้นในแต่ละโซนเพราะฉะนั้นจะเดินเข้าออกยังไงก็ได้แต่ว่าการที่จะ register เข้าเข้าไปเพื่อเอา
ๆโอ้
wristband เป็นเป็นคนที่ร่วมงานอะจำเป็นจะต้องมีผลตรวจ เอ ที เค เออผมก็เลยเห็นเห็นความขัดแย้งบางอย่างนะครับในในมาตรการอันเนี้ยคือ
ครับ
ถ้าเกิดว่าผมสามารถไม่ต้อง register ไม่ต้องเอา wristband ก็ได้ผมไม่ต้องตรวจ เอ ที เค ก็ได้แต่ผมสามารถเข้าไปเดินในโซนงานได้ทุกอย่าง
แล้วแล้ว wristband นี่คือเอาไปใช้ทำอะไรครับ
ก็จะเป็น wristband ที่เอาไว้ใช้ยืนยันตัวตนในกรณีที่แบบอยากอยากเข้าไปนั่งหน้าเวทีหน้าเวทีเขาจะมีเก้าอี้จัดไว้ให้
อ๋อ
อ่า ลอง ลองนึกภาพนะ เป็นเวทีแบบเวทีที่ตั้งขึ้นมา แล้วมันจะมีเก้าอี้ที่ทำการเว้นระยะห่างไว้แล้ว แล้วก็จะกั้นโซนเป็นโซนเก้าอี้เอาไว้ ตรงนั้นนะต้องใช้ wristband เข้า นะฮะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติผมไม่มี wristband ผมก็ไปยืนดูได้ใช่ไหม
ไปยืนดูได้ ซึ่งในโซนเก้าอี้อ่ะ เขาเว้นระยะห่าง มันจำกัดคนอยู่แล้ว แต่อีโซนรอบนอกเก้าอี้อ่ะ แม่งไม่จำกัดคนไง
อืมก็ แต่ก็เข้าใจเขาเนาะเพราะว่าเขาเป็นห้างเซ็นทรัลไงคนก็ต้องเดินผ่านมาผ่านไปผ่านมา
ใช่ครับ แต่ทีนี้พอด้วยความ ด้วยความสะดวกรวดเร็วในกรณีที่แบบที่นั่งมันเต็มเร็วอ่ะ ไปยืนดูมันก็ง่ายกว่า ทีนี้ความแออัดมันก็เกิดขึ้น ไม่ ไม่ใช่ข้างในละ มันแออัดเกิดขึ้นรอบ
โอ้
ๆ ไม่มีการเว้นระยะห่างใดๆทั้งสิ้นในบางกิจกรรมนะครับ
ครับ
อืม
อ่าคุณมาสโตะนี้เข้าไปอ่าเวทีไหนมาเห็นเขาบอกว่ามีข้างนอกกับข้างในใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ ไม่ จะมี มันจะมีเวที outdoor เวที outdoor หนึ่งเวที เป็นเวทีใหญ่ เวทีกลางนะครับ แล้วก็มีข้างในอีกสองเวทีด้วยกันอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
อืม
ตรงบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนวนนะนะ ที่ถ้าใครไป centralwOrld จะจำได้ แล้วก็มีตรงชั้นสามนะครับ ชั้นสามตรงริมๆหน่อย ตรงติด บี ที เอส
ครับ
อ่าก็จะ
แล้วคือไอ้ที่บอกว่าต้องมี wristband ถึงเข้าได้นี่คือตรงไหนครับ
อ่า ทุกโซนครับ
ชั้นชั้นชั้นสามนี่เข้าได้ไหมทุก
ทุกโซนจะจัด จะจัดโซนเก้าอี้เอาไว้ให้ แล้วก็ทีเนี้ย
แต่ถ้าเกิดผม
อ่ะฮะ
อ่ะถ้าเกิดผมไม่มี wristband ผมก็สามารถไปยืนได้ดูได้ทุกโซนเลย
ครับ ไปยืนดูได้ เพราะว่าโซนเก้าอี้มันกับเวทีไม่ได้ไกลมาก คือพ้นโซนเก้าอี้ไปเป็น
อ๋อ
เป็นโซนยืน หมายถึงโซนรอบนอกอะนะ มันก็เห็นเวทีชัดอยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มี wristband ก็ไปดูได้อยู่ดี
ก็คือเขาเขา เขาไม่ได้ห้ามที่จะไปดูอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ห้ามเลยครับ ไม่มีการไล่ ไม่มีอะไรเลย แต่แค่อย่าบังหน้าร้าน
อ๋อครับครับ
บังร้านพอ
อ๋อโอเคโอเค
อืม ก็เลย เอ่อ งงนิดหน่อย เพราะว่ามีหรือไม่มี wristband ก็ค่าไม่ต่างกัน เว้น เว้นแต่เวทีนอก เวทีนอกอันนี้พิเศษนะครับ นอกจากจะต้องมี wristband ถึงจะเข้าไปในโซนเก้าอี้ได้ ต้องไปเอาบัตรคิว
ครับ
บัตรคิวเฉพาะเวทีนอก
อ๋อ
เออ เขาจะแบ่งแบ่งเป็นรอบๆ
โอเค
เหมือน เหมือนชมแบบชมคอนเสิร์ตเลย คุณอยากดูรอบเออ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อยากดูรอบนี้ใช่ไหม
นึกออกนึกออก
คุณต้องเดินต่อแถวแยกนะ เพื่อไปเอาบัตรคิว อันแน่ มีการมุบมิบ แล้วบัตรคิวหมดเร็วมาก
อืมครับ ก็คุณมาสโตะเลยยืนอยู่ข้างนอกถูกไหมครับ
อ่า รอบแรกอะครับ รอบแรกตอนเช้าผม ผมเข้าไปถ่ายวงตอนเช้าใช่ป่ะ เก้าอี้เหลือ
อ๋อเก้าอี้เหลือ
<laughs> มีคนนั่งดูอยู่ประมาณสามแถวหน้า
ครับ
<laughs> ที่เหลือว่างหมดเลย
อืม
นั่นแหละครับ ผมก็เลยไป ไปหมกอยู่แถวหลังสุด แล้วก็ยิงถ่ายเข้าไปชิวๆเลย ไม่มีใครบัง
อ๋อครับ
อืม แต่ก็ถือว่าสง- สงสารเมมเหมือนกันนะ ด้วย ด้วยความที่แบบฝนตกด้วย แล้วก็อยู่รอบเช้าด้วย คนก็เลยมาน้อย มันเลยกลายเป็นแบบ
ก็
แสดงที่แบบเงียบเหงาหน่อย แต่ก็มีคนมาเชียร์
ครับแล้วก็
อืม
มีคนมาเชียร์เยอะไหมครับ
มีครับ ทีม ทีมยิงมิกก็ขยันทำงานกันเหมือนเดิม แต่พอรอบรอบพ้น
โอเคครับ
พ้นเที่ยงไปแล้วเนี่ย เรียกว่าอุ่นหนาฝาคั่ง นะครับ แทบจะขี่คอใช่จะขี่คอกันเชียร์อยู่แล้วอ่ะ
คนมากันเยอะขึ้นใช่ไหมครับ อ่า ก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่า เราก็ตื่นเช้าหน่อยนึง <laughs> วันเสาร์อะเนาะ
อ่ะแน่นอนแล้วยิ่งในโซน ในโซนยืน โซนยืนตรง อ่า เวทีกลาง เวที outdoor อ่ะ มัน มันชนกับโซนที่เขาคอสเพลย์กันพอดีอ่ะ เพราะฉะนั้นพวกช่างภาพ
อืมครับ
คนยิงมิกซ์ คอสเพลเยอร์ คนเดินมาห้าง ปนกันมั่วซั่วหมดเลยตรงนั้น
ก็เรียกว่าเป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่ง
ก็นั่นแหละครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ถึงจะเป็นห้างใหญ่
โอเคครับแล้วก็เห็นเห็นว่ามีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นด้วยครับ
อ่า ใช่ครับ มี มี มีการ อ่า ตั้งคำถามกันเกิดขึ้นเนาะ ใน อ่า ชาวทวิตเตียนนะครับ ก็คือมี
ทวิตเตอร์ครับ
อ่า ก็ ก็ทวิต ในโลก Twitter อ่า ใน ในคนที่อยู่นั้นเขาเรียกว่าทวิตเตียน
อ่า
ถูกต้องไหม
อ๋อเหรอใช่เหรอ
หรือเปล่าวะ หรือจำผิด เออ นั่นแหละ ในมีการโพสต์โพสต์ถามใน
นั่นแหละ
Twitter นะครับว่า เพราะอะไร ไอดอลชายนะครับ ถึงได้โชว์แบบไม่ใส่หน้ากาก อ่าแล้ว
ก็คือไอดอลผู้หญิงนี่คือใส่หน้ากากโชว์เหรอครับใส่หน้ากากแมส
ครับ ทุกวงครับ ทุกวงตั้งแต่เช้าจน
ทุกวงด้วย
จนถึงตั้งแต่ต้นจนจบงานเลยแหละ ผมสังเกตละ ทุกวงไอดอลหญิงใส่หน้ากากทุกวงนะครับ แล้วผมก็
ครับแล้ว
มาสงสัยกับตัวเองว่าคำถามเนี้ย เอ้ย มันจริงเหรอ ผมก็มานั่งนึกย้อน ผมเดินผ่านวงไอดอลชายหนึ่งวง ขอไม่ระบุชื่อนะ ไม่ใส่หน้ากากจริงๆ
ครับครับ โอ้ อ่าอันนี้คือวันเดียวกันใช่ไหมวันเดียวกันเลย
วันเดียวกันครับ วันเสาร์ที่ผมไป
โอ้ครับ
เนาะ เลยไม่ทราบว่าความแตกต่างวันเสาร์กับวันอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงไหม แต่วันเสาร์ผมเห็นอย่างนั้นจริงๆ
อืมก็ ยังไงเดีย <laughs> สองมาตรฐานเหรอ
เออ ก็เลยเกิดเกิด เอ่อ เกิดข้อสงสัยว่าเพราะอะไรถึง ถึงให้ อ่า วงไอดอลหญิงใส่หน้ากากทั้งๆที่ อ่า การเต้น การร้องเนี่ย มัน มันไม่ง่ายนะ เพลงบางเพลงที่มันต้องใช้แรงในการเต้นใส่หน้ากากนี่มัน
ใช่ใช่
เอาเด็กมาทรมานอ่ะ
อ่าแล้วก็มันมันไม่ได้แบบประสิทธิภาพเนาะเพราะว่าใส่แมสมันร้องมันก็ไม่พออยู่แล้วอ่ะ
ไม่ได้ เสียง เสียงอู้อี้มาก
อ่าใช่
ก็คือถ้าไม่เปิดลิปซิงค์ช่วยยังไงเพลงก็เสีย
อืมครับ
นะครับ ก็เลย เอ่อ เกิดคำถามไปถึง ฝากคำถามไปถึงทางผู้จัดแล้วกันเนาะว่า เพราะอะไรถึงทำแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็แถลงกันหน่อย
ใช่ เพราะว่า วงไอดอลทุกคนเนาะเขาก็ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนอยู่แล้ว
ถูกต้อง เขาทุกคนมีมาตรการนะครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่เหมือนคนมาชมเนาะ จะเดินเข้าเดินออกก็เดินไป แต่ว่าวงไอดอลทุกคนกว่าจะขึ้นเวทีได้ต้องตรวจ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นทำไมถึงทำเป็นคนละมาตรฐานแบบนี้
อ่า ครับก็
นะ
ต้องฝากคำถามไปนะครับถึงผู้จัด Japan Expo เพราะว่าผู้อยู่เบื้องหลังก็เป็นผู้หญิงหลายคนเนาะ
อืม ผู้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะ
ที่รู้ๆกัน
ก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกกัน
ใช่
คนอยู่ในวงการก็เยอะ น่าจะรู้ว่ามันมีความเหนื่อยล้าในบางส่วน เพราะฉะนั้นทำไมถึงไม่
ครับ
save mem กันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ใน ในส่วนของงาน Japan Expo ที่ผมเจอมาเนาะ อยากดูภาพยังไงก็เชิญที่
อ่าครับ
S ทู เอ Open Battle นะครับ ในช่อง YouTube เราลงไว้ให้แล้ว
ครับครับ
นะครับ
ก็มาที่ผมบ้างดีกว่า
อ่า ไปต่อกันที่อยุธยากัน
ผมก็ไป ใช่ไปรถโชว์เนาะที่เซ็นทรัลอยุธยาก็คือผมไปวันเสาร์เหมือนกัน
นะครับ อ่า
จริงๆมันมีงานเสาร์กับอาทิตย์แต่ว่าวันอาทิตย์ผมไม่ได้ไปเนาะติดภารกิจ
ครับผม
วันเสาร์เนี่ยตอนแรกผมเกือบจะไปไม่ทันแล้วเพราะว่าผมมีภารกิจเนาะ
ภารกิจในช่วงเช้าเนาะ
อ่าก็เสร็จตอนเที่ยงพอดีงานเนี่ย
อืม
งานคอนเสิร์ตนะเขามินิคอนเสิร์ตเนี่ยมันเริ่มบ่ายสอง
เริ่มบ่ายสองด้วย
ก็ผมออกจากบ้านประมาณเที่ยงครึ่งไปถึงตอนประมาณบ่ายโมงห้าสิบพอดี
อืม เรียกว่าสับหยิก ทันก็คือปาฏิหาริย์แล้วอะ
อ่าก็เรียกว่า มาถึงมาเข้าทันพอดีอ่ามาพูดถึงมาตรการกันหน่อยดีกว่า
อืม เป็นไงบ้างงาน
มาตรการของอ่ารถโชว์นะครับของ BNK48 กับ CGM48 อ้อเป็นงานรถโชว์ที่จัดพร้อมกันสองวงเนาะ
อ่า เป็น
เกริ่นก่อนว่า
เป็นงานแรกปะที่ ที่มีเอา เอาทั้ง
ใช่ใช่
ทั้งม่วงทั้งมิ้นท์มารวมกัน
คือเมื่อก่อนอ่ะมันเคยมีรถโชว์ที่เชียงใหม่มันมี first first performance ของ
อือฮึ
ซี จี เอ็ม ที่เขามาขึ้นต่อแต่อันเนี้ยเขาเขามารวมกันเลย
อ่า
อ่าก็คือใช่จัดที่เซ็นทรัลอยุธยาเนาะ
ครับ
มาตรการเข้างานก็คือยังไงเดียว
ยังไงบ้าง
อ่าเขาจะมี คิว อาร์ code ให้กรอกเนาะมันในนั้นก็จะมีพวกข้อมูลต่างๆว่าเราได้รับวัคซีนเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็มีที่สำคัญก็คือคนที่จะมาเข้าร่วมงานเนี่ยต้องตรวจ เอ ที เค หรือว่าอ่ามี
อ่า ทีพี ซีอาร์
ใบหลักฐาน
อือฮึ
อ่าใช่ใช่แล้วก็จุดตรวจด้านหน้านะครับเวลาเราทำ คิว อาร์ code เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งมันจะเป็นเมลเมลตอบกลับอัตโนมัตินะว่าเราส่งไปแล้วเราก็แคปอันนั้นไว้
อ่า โอเคแสดงว่าเหมือนกัน
พอเรามาถึง อ่ามาถึงจุดตรวจด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะขอดูเมลนั้นเราก็จะขอดูรูปรูปไอ้
ครับ
เอ ที เค ของเราด้วย
รูปเอทีเค เนาะ
ที่เราต้องแนบบัตรประชาชนข้างๆแล้วก็เขียนวันที่นะ
เขียนวันที่บน บนชุดตรวจอะเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ฮอเนี่ยมันเป็นฮออ่าเขาเรียกว่าอยุธยาฮอเป็นฮอใหญ่ระดับหนึ่งเลย
อือฮึ
ประมาณใหญ่ประมาณไหนเดีย
ประมาณไหนดีผมก็ไม่เคยไป
ประมาณที่ยูเนียนมอลล์ฮอยูเนียนมอลล์
ฮอยูเนียน อ่า โอเค พอเห็นภาพ
ไม่เคยไปอีก
เห็นภาพสิไหมมีงานจับมือมาดอก
<laughs> อ่านั่นแหละ ใหญ่ใหญ่โอเคงานใหญ่อ่านั่นแหละก็คนที่จะผ่านเข้าไปได้ก็คือต้องมีหลักฐานว่ามีรูป เอ ที เค มีเมลตอบกลับเนาะครับก็มาตรการมาตรการเนี่ยเข้มข้นพอควรเลย
อ่า เข้มข้น
ก็มีมีรับบัตรคิวเหมือนกันร้อยร้อยคนแรกเนาะก็จะได้ที่นั่งแต่ว่าผมมาไม่ทันอยู่ละก็รับมาตั้งแต่เช้าละ
เจอ อือฮึ ครับ
<laughs> ครับก็
อ๋อ เออ
ก็
อันนี้เขาเขาจัด
อ่าเป็น ครับครับ
เออเขาจัดเขาจัดโซนโซนที่นั่งนะ ถ้าตามตามธรรมชาติของวง
ใช่ครับ
วงวงม่วงวงมิ้นท์เนี่ยเขามี camera zone ให้ใช่ปะ
ใช่มีมี camera zone
เออ ขอกระซิบนิดนึงว่า
อ่า camera zone ก็
เจแปนแม่งไม่มีเว้ย
อ๋อ Japan Expo ไม่มีครับ
ไม่มี ตาม ยถากรรม
Camera Zone ไม่รู้ว่าเขาไปอ่า Japan Expo บ่อยวะนะผมที่ไปช้าๆก็ยังมีที่ว่างเยอะมีมีที่ว่างเยอะ แต่ว่ามันกว้างพอมันกว้างมี
อืม
camera zone ก็ยาวเลย
ยาวเลยเป็นเป็นแนวไหนเป็นทางลึก
ไม่ไม่แนวข้างนี่แหละ
แนวข้างนะโอเค
ก็สองข้างเหมือนเดิมเป็นตรงกลาง
อืมถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็รอบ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  camera zone ก็คนยืนดูก็เป็นระยะห่างเพราะว่าพอมันกว้างรอบนี้หอกว้าง
ก็ถือว่าดีหน่อยได้ได้จัดที่โล่งกว้าง
ครับ ก็จุใจเลยขึ้นสองวง อ่าโชว์รวมกันเนี่ยประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเลย
โอ้ นี่เรียกมินิคอนเสิร์ตจริงเหรอ
ใช่ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า
ถ้าจะเรียกคอนเสิร์ตแล้วนะเนี่ย
ใช่ไอ ซี จี เอ็ม เนี่ยแสดงไปสิบสี่เพลงส่วน บี เอ็น เค รู้สึกจะแสดง กี่เพลงเก้าป่ะหรือแปดจำไม่ได้แล้ว
โอ้โหจุกจุก
ประมาณนี้ อ่าแล้วก็มีอ่าหนึ่งเพลงเนาะที่พิเศษก็คือเพลงคุกกี้เสียงทายเนาะขึ้นมาเต้นพร้อมกันเลย
อ่าน่ารักน่ารักกันไป
ใช่ครับ มาเต้นพร้อมกันกี่คนนะ
โอ้ย
สิบสองคนอ่าใช่
จะว่าไปก็คิดถึงคุกกี้เหมือนกันเนาะ
เต็มวง วงละหกคน
อืม
แล้วก็อ่าจริงๆตามตารางเขาเนี่ยต้องแสดงเสร็จตอนอ๋อไม่ใช่ต้องแสดงเสร็จประมาณสัก สามโมงมั้ง บ่ายโมงถึงสามโมงแต่ปรากฏมันเสร็จสี่โมง <laughs>
บ่าย บ่ายโมงหรือบ่ายสอง
อ่าคือจริงๆมันบ่ายสองถึงประมาณสามโมงกว่าๆแล้วก็จะมีไฮทัชต่อไฮทัชจริงๆตามตารางเขาเนี่ยสี่โมงแต่คือโชว์เนี่ยมันเสร็จประมาณสี่โมงกว่าๆเพราะว่ามันเต้นกันเยอะเนาะ
อ่า อือฮึ ครับ
<laughs> เขาเลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนกรุ๊ปไฮทัชไปประมาณห้าโมง ใช่
อืม
ก็ผมก็อยู่ไฮทัชรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กลับเพราะว่า กว่าจะกลับมาถึงนี่ก็ สองทุ่มเหมือนกัน
สองทุ่มนะ
<laughs> กลัวว่าถ้าเกิดงานเลิกสามทุ่มเนี่ย ไฮทัชรอบท้ายเสร็จสามทุ่มเนี่ยมันจะถึงเที่ยงคืนเอา
เนาะเราวิ่งข้ามจังหวัดกัน
ใช่โอ้ไกลนะจากนี้ไปอยุธยา
ใช่ แล้วทีนี้ในในส่วนในส่วนของงานตรงนั้นน่ะมันยังมีแบบข้อผิดพลาดเดิมๆที่เราเคยเจอในในงานไฮทัชอื่นๆน่ะ ยังมีให้เห็นอยู่ไหม
อ๋อ งานไฮทัชรอบนี้เขาก็มีไมค์รอบที่แล้วเรามีไมค์ไหม ไมค์ฝั่งเราอ่ะ
มีหรือเปล่ามีไมค์ฝั่งเมมดิ
ใช่แต่คราวนี้มีมีไมค์ฝั่งเราแล้วด้วย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ใช่ใช่แล้วก็ค่อนข้างดีอ่ะได้ยินชัด ถึงมันจะเออมันไม่ได้ยินชัดเท่าแบบตอนไม่มีอะคริลิกหรอกเนาะแต่ตอนยังไงก็ได้ยินชัดกว่าเดิมเนาะ
อืม นะครับ แล้ว
ครับแล้วก็
ทีนี้ใน
อ่ะครับ
ใน ใน ในงานเห็นบอกว่าฮอลค่อนข้างมืดใช่ไหม
อ๋อมันมืดมืดตอนแสดงเขาก็ดับไฟตอนแสดง
เออ ฮอเขาเป็น เป็นฮอลักษณะที่ว่ากัน กันแสงมิดเลยใช่ไหม แบบอยากจะมืดก็คือมืดสะใจเงี้ยเหรอ
โอ้ ปิดปิดเลยมองไม่เห็นเลยต้องใช้ไฟโทรศัพท์ส่องเมมเมมยังบอกเลยว่าแบบมองลงมาไม่เห็นไม่เห็นผู้ชมเท่าไหร่เห็นแต่แสงแท่งไฟเห็นอะไรเงี้ย
ไม่เห็นคน เรากำลังโชว์ให้ใครดูอยู่อะไรเงี้ย
เพราะว่า เพราะว่าเขาคือเขาเขาเป็นฮอแบบอยู่ข้างๆโรงหนังเลยฮอแบบแบบโรงหนังเลยอ่ะ
อืม
อืมอยู่ข้างๆโรงหนังครับ
มีมีที่นั่งแบบ มีที่นั่งแบบ movie seat อะไรงี้ไหม
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่าไม่ใช่โรงหนัง
ที่นั่งที่นั่งเป็นปกติอ่าใช่
เป็นฮอเฉย
ใช่แต่ว่าเก็บแสงดีแล้วก็แสงรอบนี้ค่อนข้างทำได้ดีเลยแสงสีเสียงแต่ว่าแสบตามาก
อืม ก็ไฟเวทีอะเนาะ
แต่เอฟเฟกต์อลังการ ใช่ใช่ดูดูในคลิปเราได้ลงไว้โอ้โหแสงแบบจัดเต็ม
อืม ถือว่าทุ่ม
ไฟไอซ์อะไรนี่มาเต็มเลยอะ
ว่าเล่นเอฟเฟกต์เวทีด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ดีว่าไม่เล่นไฟด้วยไม่งั้นครบนะ เออ โอเค
อ่า
แล้วเป็น เป็นยังไงมี
ใช่ครับ
มีเซอร์ไพรส์ มีอะไรในงานไหม
ก็เซอร์ไพรส์สุดก็คือคุกกี้แหละคุกกี้สิบหกคน
คุกกี้สิบหกคน
ใช่
อืม อ๋อ เออ เซอร์ไพรส์ เมื่อกี้ไม่ ไม่ได้เล่าเซอร์ไพรส์ฝั่ง Japan เว้ย
อ๋อฝั่ง Japan มียังไงบ้างครับ
มี มี มีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือในวงที่ไม่มาเนี่ย เขามีวิธีจัดการนะครับ ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนเห็น
วงที่ไม่มาคือ คือวงไหนครับ
อ่ะ มี Last Idol แล้วก็ Sweet สิบหก อ่า Last Idol เนี่ย มี มีกำหนดโชว์วันเสาร์วันที่ผมไป
อ๋อ
ส่วน Sweet จะไปแสดงวันอาทิตย์นะครับ
ครับครับ
ใน ในตารางงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าวงหนึ่งหายไปใช่ป่ะ ตารางมันจะว่าง ผมก็กำลังสงสัยว่าเขาจะทำยังไงกัน สุดท้ายครับ
ครับแล้ว
เขาใช้วิธีไม่เอาวงอื่นมาใส่เว้ย เขาทำ
อืม
ทำคลิปให้เมม ให้เมมทำคลิปมาแล้วก็รวมคลิปกันพูดแบบ พูดฝากถึงคนที่มาชม ว่าเออขอโทษเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
ว่าตอนนี้กักตัวอยู่นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย คลิปซึ้งๆอ่ะ
อ๋อครับ
เออ เปิดในช่วงที่เขาทำการแสดง สิบห้า นาที
โอ้สิบห้านาทีเลย
ใช่ เป็นคลิปค่อนข้างยาวก็เป็นคลิปแบบซึ้งเรียกน้ำตาได้ แต่ว่า
<laughs>
แม่ง คลิปแค่คลิปที่ทำมาคนดูมันเยอะกว่าการแสดงบางช่วงอีกอะ
อ่า
เออ ก็ไม่รู้ว่า
ก็วงเขาวง มีคนมาขอลองเยอะอะเนาะไอ้ยมาติดตามเยอะ
ใช่ ด้วยเป็นว่าความเป็นวงใหญ่คนติดตามเยอะด้วยนะครับ
ครับครับ
ในวิ ในสุดท้าย สุดท้ายก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาวางแผนกันมาเซอร์ไพรส์อยู่แล้วหรือเปล่า หรือเพิ่งทำเซอร์ไพรส์ขึ้นมานะ แต่เขาประกาศว่าจะทำ เอ็ม วี ให้เพลงของนามิดะโนคาเมน
ก็คือ unit รองของเขาใช่ไหม
ใช่ หนึ่งใน unit รองทั้ง เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม
เออ
หรือสี่วะ เออ นั่นแหละ หนึ่งใน unit รองเขาอะ
มีอะไรบ้างอ่ะ อ่านั่นแหละนั่นแหละโอเค
อ่า unit unit เขาก็โพ โพเทีย เอกาโอ อะไรวะ โฮชิโซระซิสเตอร์
เออเออสลา โอสลาทีเชิ้ต
อาโอซาระทีเชิ้ต
แล้วก็อาเกนอะไรอาเกนอ่ะมันชื่ออะไร
ขออนุญาตเลื่อนดูได้ว่าผมอยากรู้อะ
ครับครับอ่า
อ่า someday someday เออ
อ่าโอเค
นั่นแหละ ก็รอบนี้จะเป็น อ่า เอ็ม วี ให้กับเอกาโอะนะครับ ซึ่ง
ใช่ครับซึ่งก็
ถ้ามันมาแนวเนี้ย ผมว่าที่เหลือมันก็มา
ใช่ใช่แล้วก็มีเห็น Official เขาก็เปิดตัว teaser มาแล้วนะใน YouTube
ใช่ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ
ครับ
ประมาณนี้
ก็แสดงว่าอาจจะสักเดือนหรือสองเดือนผ่านไปก็คง unit อื่นอาจจะมี เอ็ม วี เนาะถ้าเกิด
อืม ใช่
ถ้าเกิดเป็นตามนี้แต่ไม่แน่นะแล้วแต่แล้วแต่เขา
รอลุ้นกัน รอลุ้นกัน
ครับ
เออ แสดงว่าทาง ทางนู้นไม่ได้ ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษใช่ไหม เป็นงานแบบโรดโชว์ที่จัดมาแบบ ยังไงอะ
ใช่ใช่
ทดแทนเหรอจะเรียกว่าทดแทนได้ไหม
ไม่น่ามีเซอร์ไพรส์อะไรได้เยอะกว่านี้ละอ่าใช่ก็คือก่อนนั้นเนี่ยลืมบอกไปว่ามันเคยจะมี
<chuckles>
Road Show ของ ซี จี เอ็ม เนาะแยก ซี จี เอ็ม อย่างเดียวที่ Ayutthaya เนี่ยแหละแต่แล้วมีปัญหาเรื่องโควิดก็ยกเลิกไปก็เลยเลื่อนมารวมกันมั้งรอบนี้
อืม ใช่ เอ๊ะ แต่ก่อน ก่อนหน้านั้นมันจะมีงานอะไรสักอย่างที่ บี เอ็น เค จะทำที่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
งานปีใหม่ใช่ไหมหรืองานอะไร
อ่า ใน อ๋อ นี่ไง ชลาลัยอ่ะ
อ๋ออ๋อแฟนมีตชลาลัยแฟนมีตชลาลัยนี่เลื่อนไปวันที่สิบสองสิบสามนะกุมภา
ใช่ ใช่ แล้วก็อีก อีกงานหนึ่งที่ ที่มันยกไปเลยอ่ะ กีฬาสีปะ
อ๋อกีฬาสีใช่ซึ่งผมก็ไปทำเรื่องคืนเงินไว้ละ
เออ นั่นแหละ
เรียบร้อยเลย
ด้วย ด้วยความที่มันเจอ มันเจออะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยใช้วิธีการแบบ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ก็เลี่ยงไปจังหวัดอื่นที่มาตรการมันไม่ได้หนักเท่ากรุงเทพไปเลย
เออแต่ว่ากีฬาสีก็เข้าใจแหละครับเพราะว่าทุกวันนี้ฟุตซอลมวยก็จัดไม่ได้เนาะ
ใช่ ทุกงานเลย
กีฬาสีก็คงจัดยากเลย
จัดยากมาก ถึงจะเป็นงานภายในก็เถอะ
ใช่ครับแต่เขาก็ยังยืนยันนะว่าจะอยากจะจัดแต่ว่าก็คืนบัตรก่อนแล้วก็จะมีรอบ Early Bird ให้สำหรับคนที่เคยจองบัตรไว้ก่อนด้วย
Early Bird คือยังไงอะ
คือสมมติถ้าเกิดถ้าเกิดมันมีเปิดอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ถ้ามีเปิดอีกรอบนึงก็จะ Early คือ
เปิด สมมติปีหน้าอ่ะปีหน้าปีหน้าสถานการณ์ดีแล้วโควิดดีแล้วเขาจะให้สิทธิ์คนที่เคยจองไว้เนี่ย Early Bird ก่อน
อืม คือ คือได้ ได้ชมก่อน ได้อะไรก่อนเนี้ยนะ
ไม่ไม่ได้จองตั๋วก่อน Early Bird อ่ะ
อ๋อ คือได้ออกตั๋วก่อน
ใช่ใช่
แค่นั้นอะ
อ่าแค่นั้นแหละ
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ก็ก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่เขาจะได้แล้วนั้นอ่าอ่านะอ่าเอาเป็น
อ่ะนะ <laughs>
ตามนั้นแหละ <laughs> โอเคเรามาคุยถึงเรื่องที่แบบโอ้โหวันนี้นะวันที่เราอัดเนาะเพิ่งเป็นประเด็นเลยกำลังสดๆร้อน
ก็ โอเค อ๋อ ใช่ใช่ อ่า เรา เราอัดกันคืนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ต่อเนื่องวันที่ ยี่สิบห้า
ๆใช่ครับ ก็เรียกว่าแฟนคลับมากมายนะต่างมาเขาน์ดาวน์กัน
นะครับ
เออ
ทำไมเราชอบอัดตอนช่วง
ไม่ใช่วันปีใหม่ทำไมมาเขาน์ดาวน์กันครับคุณมาสโตะ
อัดอัดจะแบบช่วงข้ามวันตลอดเนาะแต่งานมันก็ข้ามวันจริงๆ
ใช่ก็ไม่รู้ทำไมเนาะ official เขาชอบแบบเนี่ยแหละ
ชอบให้ลุ้นน่ะ
<laughs> ให้แฟนคลับน้องนอนดึกไง
นะครับ
ตื่นเต้นนอนไม่หลับ
ก็เป็นเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งที่เราทำคลิปตั้งคำถามกันไป <laughs> รอบที่แล้วด้วย
ใช่ครับ ก็คืองาน
อะไรของมึงอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าครับงาน General Election ครั้งที่สามนะครับของ BNK48 แล้วก็ CGM48 นั่นเองครับ
นะครับก็ปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยนี่คือเรียกยัง
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อันนี้ยังไม่ลงลึกใช่ไหม
อ่าไม่ลึกไม่ลึกอันนี้ อันนี้เผินๆผิวๆเดี๋ยวเรามาลึกกันอีกรอบหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง
<laughs> ยังเป็นผิวๆเนาะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราตัดไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอบ
อ่ะโอเค
รอบหลังจากนี้เราจะทำคลิปแยกแล้วก็อาจจะมาทวนอาจจะมาทวนกันเร็วๆนะครับ
ใช่ใช่ อ่าใช่ได้เซิร์ฟเซิร์ฟเนาะเดี๋ยวมาดูอีพี
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
ต่อกันดีกว่า
นี่กะแค่มาเล่าให้ฟังว่าไปเที่ยวอะไรมาเนี่ย
มันมันเขาเรียกอะไรนะมันติดลมไงมันติดลม
มันมันปากไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวได้มันมันแน่รอบต่อไปอ่ะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวปิดปิด
โอเคโอเค
อี พี ที่สิบหกไว้ก่อนเนาะเดี๋ยว อี พี ที่สิบเจ็ดตามมาเร็วๆนี้นะนะครับ
ครับครับ
ก็เดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อี พี ที่สิบเจ็ดสำหรับวันนี้เอ่อ
ผมวิดเคสครับ
ก็เอาแนะนำตัวด้วย
เอาเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ คุณต้องคุณต้องกลับเปิดปิดไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ปิดเร็วๆไง
อ่าโอเคโอเค
ก็เดี๋ยวสำหรับนี้
สำหรับวันนี้ผมวิดเคสครับ
ครับผมมาสโตะโอกาชิลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ